สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับ3คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างยอการ์เด้นทีมอันดับที่ 4 ของศึกสวีเดนออสเวนคานไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมรองจ่าฝูงอย่างเมาโมครับสำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมอย่างยอการ์เด้นครับลงเล่นในเกมลีกนะครับ7นัดหลังสุดในการลงเล่นถือผลงานดีเลยครับไม่แพ้ใครมา7เกมติดต่อกันชนะคู่แข่งไป5เสมอไป2ครับและที่สำคัญนะครับสถิติในการเล่นในบ้านในเกมลีกถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ8เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป7เสมอไป1ไม่แพ้กับใครเลยครับฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงมากเป็นทีมที่แพ้ยากสุดๆครับวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างเมาโมซึ่งเมาโมครับผลงานโดยรวมตอนนี้ไม่ค่อยดีนะครับ5เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไปเพียงแค่3นัดแล้วก็แพ้ไปถึง2เกมด้วยกันนะครับคู่นี้ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังที่เจอกันครับปรากฏว่า3นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับยอการ์เด้นชนะรวดทั้ง3นัดดังนั้นคู่นี้ครับเล่นในบ้านก็ดีกว่าฟอร์มโดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นกว่าเชียร์ทีมอย่างยอการ์เด้นไปได้เลยครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา4ทุ่มตรงครับไปดูฟินแลนด์ไวท์เขาลีกากันบ้างนะครับให้เชียร์ทีมอย่างอินเตอร์ตูคูทีมอันดับที่6ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยี่ยมทีมอย่างคูพีเอสทีมรองจ่าฝูงครับสำหรับอินเตอร์ตูคูนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงนะครับ6เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้พวกเขาในช่วงหลังนะครับนั่นก็คือการเล่นในบ้านครับเพราะว่าเล่นในบ้าน7เกมหลังสุดนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับชนะไป5เสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเล่นในบ้านนี่ถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างคูพีเอสครับซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้อย่างห่วยเหมือนกันครับ4เกมหลังสุดในการลงเล่นนี้แพ้ไปถึง3เกมด้วยกันและสถิติในการออกไปเยือนครับ5นัดหลังสุดครับชนะคู่แข่งไป3แพ้ไป2ฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้นะครับย้อนกลับไปดู Head to Head ย้อนหลังที่เจอกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่าทีมอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับสามารถบุกไปชนะทีมอย่างคูพีเอสได้ถึงถิ่นเลยครับ2-1ครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นณนาทีนี้นะครับแย่กับแย่มาเจอกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้เล่นในบ้านของทีมอย่างอินเตอร์ตูคูเชื่อว่าอินเตอร์ตูคูจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นน่าชนะได้คู่นี้เชียร์อินเตอร์ตูคูไปได้เลยครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 02:15 น.ไปดูที่เกมไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันบ้างครับขอหยิบยกเกมระหว่างวารูเลกยาวิกทีมรองจ่าฝูงครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างเซนจานานทีมอันดับที่9นะครับคู่นี้นะครับเชียร์ทีมอย่างวาลูไปได้เลยครับผลงานในการลงเล่นช่วงหลังนี้ถือว่าดีมาก5เกมหลังสุดในการลงเล่นครับไม่แพ้กับใครครับชนะคู่แข่งไป4เสมอไป1นะครับและสถิติในการออกไปเยือนนี้โหดสุดๆครับ10เกมหลังสุดในการออกไปเยือนชนะคู่แข่งไป9นัดนะครับกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเซนจานานซึ่ง4นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็คู่นี้นะครับย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลัง3เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับปรากฏว่าทีมอย่างวาลูชนะรวดทั้ง3นัดนะครับโดยยิงประตูใส่เซนจานานไปทั้งหมด12ประตูด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับวาลูทีมเยือนครับดูดีกว่าพอสมควรเลยครับบุกไปเยือนเกมนี้ น่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับเที่ยงคืนตรงครับเชียร์ทีมอย่างยอร์การ์เด้น4ทุ่มครับเชียร์อินเตอร์ตูคูและปิดท้ายตี 2:15 เชียร์ทีมอย่างวาลูเรกยาวิกไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ